กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าBy yuนะคะ ตอนที่3เรื่อง บัญชารักซาตานเถื่อน ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เมนตรานอนมองเขา สีหน้าเขาเคร่งเครียดมาก เขาคงเป็นห่วงพ่อเลี้ยงเดชา คำพูดของเขาขาดหายไป เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ ทำให้หญิงสาวยิ่งเป็นห่วงเขา คุณอาจคะ หืม คิดอะไรอยู่หรือคะ หญิงสาวขยับตัวเข้าไปใกล้ ยื่นมือไปบีบไหล่เขาเบาๆอย่างปลอบโยน อย่าห่วงไปเลยค่ะ ทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นอย่าง ที่คุณคิดก็ได้ หุ้นส่วนของคุณคงไม่ใจร้ายขนาดฆ่าคนที่เลี้ยงเข้ามาหรอก อัศวิน รีตาคมลง สีหน้าเจ็บปวด ถึงตอนนี้ ผมไม่เชื่อมั่นอะไรอีกแล้ว หมอนั่นมันบ้า เที่ยวฆ่าคน แต่กลับไม่มีหลักฐาน ทำให้มันลอยนวลอยู่แบบนี้ อัศวินอยากจะยกเอาหมอนข้างออกไป แล้วซบหน้ากับซอกคอ หญิงสาวราวกับเด็กๆ เมนตรายกมือลูบผมเขาอย่างปลอบประโลม ได้แต่หวังว่าสิ่งที่เขากลัวจะไม่เป็นความจริง คุณต้องช่วย พ่อเลี้ยงได้แน่ค่ะ อัศวินเงยหน้ามองหน้าเรียวสวย ตาเขาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ พ่อเลี้ยง ไม่สบาย นั่นสิคะ คุณคันชิตคงไม่คิดฆ่าพ่อเลี้ยงเดชาหรอก แต่ถ้ามันทำล่ะ ไม่น่าจะใช่ตอนนี้หรอกค่ะ เขาต้องรอจนกว่าพ่อเลี้ยงจะยอมเซ็นทุกอย่างให้เขาแล้ว เมนตราตอบ ก็จริง อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปเลยนะคะ คุณต้องตั้งสติให้ดีๆ เมนตราเตือนสติชายหนุ่ม ผมกลัวจะสายเกินไป พรุ่งนี้ฉันจะลองโทรหา มารุตให้นะคะ อัศวินเพียงแต่พยักหน้ากลับมา เห็นได้ชัดว่าเขาห่วงพ่อเลี้ยงเดชามาก นายนั่นไว้ใจได้แค่ไหน อัศวินหมายถึงมารุต เพราะทราบว่ามารุตสนิทกับ เมนตรามาก ไว้ใจได้ค่ะ ฉันรับรองได้ ผมไม่อยากเสี่ยงเลย อัศวินพูดออกมาอย่างเป็นกังวล เมนตราประคองใบหน้าเขาไว้ในอุ้งมือ มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน อย่าห่วงเลยค่ะ ฉันจะระวังไม่ให้คุณคันชิตจับได้ เรามีเพียงมารุตเท่านั้น ที่จะสามารถสืบเรื่องในบ้านให้เราได้ ฉันอยากให้คุณเชื่อใจมารุต เขาเป็นคนดี และไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพี่ชายเลย แม้แต่น้อย เมนตราพูดถูก เพราะมารุตหน้าซีดเผือด เมื่อเห็นคันชิตกระชากร่างพ่อบุญธรรมของตัวเองขึ้นมาจากเตียงด้วยความโกรธ มึงจะยกสมบัติให้กูได้หรือยังไอ้แก่ คันชิตคำรามรั่นเขย่าร่างอ่อนแรงนั้นยังไม่ปราณี มารุตได้แต่ยืนหวาดผวาอยู่ กูถามมึงได้ยินไหม คันชิต พ่อเลี้ยงเดชาน้ำตาซึม คันชิตผลักแรงๆ <laughs> ไม่ต้องมาบีบน้ำตาใส่กู มึงมันลำเอียงก็ต้องเจอแบบนี้ พ่อ มึงไม่ใช่พ่อกู คันชิตตวาดเสียงเขียวปัด มารุตทำหน้าตกใจไม่กล้าส่งเสียง กลัวคันชิตจับได้ว่าตนเองแอบดู คันชิต อย่าทำแบบนี้เลยลูก คันชิตโกรธจนหน้าแดง มึงอยากตายนักใช่ไหม พ่อ มารุตสงสารพ่อเลี้ยงเดชาจับหัวใจ แต่ไม่ทราบจะช่วยได้อย่างไร คันชิตตบหน้าพ่อเลี้ยงชาดใจ แทนที่คันชิตจะสำนึกกลับหัวเราะออกมา <laughs> เป็นยังไง ทีนี้เซ็นได้หรือยังไอ้แก่ คันชิตหัวเราะออกมาพร้อมกับแสยะยิ้มเหี้ยมโหด มารุตลอบกลืนน้ำลาย สงสารพ่อเลี้ยงเดชาจับหัวใจ สภาพของพ่อเลี้ยงเดชาตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถูกทำร้ายจนฟกช้ำไปทั้งตัว แปลกเหลือเกินที่คันชิตยังไม่ฆ่าพ่อเลี้ยงเดชา ทั้งที่ทำท่าเหมือนอยากจะฆ่าเต็มที <laughs> สมน้ำหน้า มึงอยากดื้อด้านนัก กูอยากรู้นักว่ามึงจะดื้อไปได้อีกนานสักแค่ไหน กูให้เวลามึงอีก3 วัน ถ้ามึงยังไม่เซ็น กูนี่แหละจะเอาลูกปืนกรอกปากมึง แล้วทำเหมือนว่ามึงฆ่าตัวตายหนีโรคที่มึงเป็นอยู่ คันชิตพูดจาอย่างเหี้ยมโหด คันชิต อย่าทำแบบนี้เลยลูก พ่อ พ่อ คันชิตไม่สนใจ ผลักพ่อเลี้ยงเดชากระเด็นอย่างไร้ความปราณี ไม่สนใจคำพูดอ้อนวอนของพ่อเลี้ยงเดชาแม้แต่น้อย มารุตหน้าเสีย สงสารพ่อเลี้ยงเดชา แต่ก็ได้แต่มองคันชิตทรมานพ่อเลี้ยงเดชาอย่างโหดเหี้ยมทารุณ จนพ่อเลี้ยงนิ่งเงียบ คันชิตจึงลากตัวพ่อเลี้ยงไป ทีแรก มารุตคิดว่าพ่อเลี้ยงตายเสียแล้ว แต่พอเห็นคันชิตเอาน้ำราด จนพ่อเลี้ยงฟื้นขึ้นมา ก็โล่งอก มารุตต้องบอกเรื่องนี้กับอัศวิน มีเพียงอัศวินคนเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยพ่อเลี้ยงเดชา ให้พ้นจากเงื้อมมือของคันชิตได้ มารุตดีใจที่เมนตราโทรมา เขารีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้หญิงสาวทราบ รีบหน่อยนะ ไม่งั้นพ่อเลี้ยงเดชาตายแน่ ตายจริง ตายแน่ๆล่ะ ถ้าไม่มีใครมาช่วย ผมไม่คิดว่าพ่อเลี้ยงเดชาจะยอมเซ็นหรอก เชื่อผมเถอะ มารุตพูดอย่างเป็นกังวล พี่ชายของเธอไม่ฆ่าพ่อเลี้ยงหรอก ถ้าเขายังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไม่แน่หรอก คุณมีน พี่คันชิตร้ายกว่าที่ใครจะคิด มารุตคิดว่า พี่ของคุณจะปลอมลายเซ็นพ่อเลี้ยงหรอ ก็อาจเป็นไปได้ เมนตราร้อนใจบอกเรื่องนี้กับอัศวิน จะเอายังไงดีคะ ผมจะเข้าไปพาพ่อเลี้ยงเดชาออกมา แต่มันอันตรายนะคะ เมนตราร้องออกไปอย่างเป็นห่วง อัศวินไม่ตอบ สีหน้าเขาเคร่งเครียดเสียจนหล่อนอดหวั่นใจไม่ได้ หล่อนทราบว่าอัศวินห่วงพ่อบุญธรรมของเขา แต่เขาจะไม่ปลอดภัย เมนตรากลัวว่าคันชิตจะจับได้ คราวนี้ล่ะต้องมีการนองเลือดแน่ๆ สิ่งที่อัศวินกังวลมากที่สุดก็คือเมนตรา เขารู้จักหญิงสาวดี เขาไม่มีทางห้ามให้หล่อนตามเขาไปด้วยได้แน่ อัศวินไม่อยากให้เมนตราตามไป กำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไงดี คุณจะลงไปกรุงเทพเมื่อไหร่คะ วันสองวันนี่แหละ ขอฉันไปด้วยคนนะคะ ชายหนุ่มไม่ตอบ สระผมให้ผมหน่อยสิ หญิงสาวย่นจมูกกลับไป สระเองสิคะ เดี๋ยวน้ำเปียกแผล เมนตราเลยเถียงไม่ออก หญิงสาวเดินตามร่างสูงใหญ่ไปอย่างไม่เต็มใจนัก เวลาเขาดีๆแบบนี้ก็ดีอยู่หรอก แต่เวลาเขาร้ายกาจขึ้นมา เมนตราอยากจะเอาอะไรทุ่มหัวเขาจริงๆ ไม่รู้ว่าวันนี้เกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมา ถึงขอให้หล่อนสระผมให้เขา หญิงสาวเดาอารมณ์เขาไม่ถูกเลยจริงๆยามเช้าแบบนี้แดดอุ่นๆทอแสงลงมาในห้องอาบน้ำ น้ำกำลังอุ่นสบายไม่หนาวมาก เมนตราอดสงสารเขาไม่ได้เพราะหล่อนทำให้เขาต้องเจ็บแบบนี้ ร่างสูงใหญ่กำยำล่ำบึกของเขาตอนนี้ เปลือยเปล่าสวมเพียงผ้าขาวม้าผืนเดียวเท่านั้น เมนตราหน้าแดงอย่างอายๆอีตาบ้าหน้าไม่อายเลยจริงๆจู่ๆก็ถอดเสื้อผ้ายืนตรงหน้าหล่อนด้วยเรือนร่างเกือบเปลือยเปล่า หญิงสาวมองเขาเต็มตา ดวงตาเบิกโพรง มองเข้า เขาว่า หญิงสาวแก้มร้อนราวกับไฟก่อนจะรีบหลับตาปีทันที ไม่ได้อยากมองสักหน่อย มองเถอะผมไม่คิดตังหรอกนา หญิงสาวย่นจมูกใส่เขา ไม่อยากเป็นตากุ้งยิงนี่คะ ผมไม่ใช่เชื้อโรคสักหน่อย หล่อนได้ยินเสียงเขาหย่อนตัวลงไปในอ่างอาบน้ำแสดงว่าเขาคงไปลงไปเรียบร้อยแล้วทำให้หล่อนค่อยๆรีตามองเขา เห็นว่าท่อนล่างของเขา ลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วเผยให้เห็นแต่อกกว้างกำยำอย่างกับนักกล้าม หญิงสาวหน้าร้อนเผากับความคิดบ้าๆที่เกิดขึ้นในหัวสมองตัวเอง พลันหางตาของเธอก็เห็นไปเห็นผ้าขาวม้าที่เขาสวมเมื่อครู่พาดอยู่ หญิงสาวก็หน้าแดงก่ำขึ้นมาทันที ตายแล้วนี่เขาแก้ผ้าเหรอ เมนตราหายใจไม่ทั่วท้อง หล่อนอยากจะหลับตาแต่กลัวเขาจับได้ว่าหล่อนรู้ว่าเขาไม่สวมเสื้อผ้า ถ้าเกิดเขาบ้าระห่ำลุกขึ้นมาแก้ผ้าแก้ผ่อนจะทำยังไง เขายิ่งบ้าๆอยู่ด้วย หญิงสาวเลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่อาบน้ำกับผมด้วยเหรอ ไม่ ทำไมล่ะ เดี๋ยวฟ้าผ่า เขาหัวเราะ ไม่หรอกนาลงมาในอ่างด้วยกันจะได้สะถนัด นี่ก็ถนัดแล้วค่ะ หญิงสาวปฏิเสธ ตามใจ หันหลังมาสิคะ ดุจัง อย่าทำเป็นเล่นสิคะ เขาย่นจมูก เคยอาบน้ำบ้างไหมเนี่ยตัวเหม็นมาถึงนี่เลย เขาวิจารณ์ บ้าจมูกหาเรื่องนะสิ จริงๆหญิงสาวยกแขนตัวเองขึ้นมาดมแล้วก็ค้อนเขาอย่างขวางๆบ้าไม่เห็นเหม็นสักหน่อย ลงมาอาบน้ำด้วยกันเถอะน่าผมไม่รังเกียจหรอก แต่ฉันรังเกียจ รังเกียจมากด้วย หญิงสาวแกล้งเอาน้ำเย็นๆราดผมเขาโดยไม่ให้เขาทันตั้งตัวจนเขาสะดุ้งโหยง ตอนที่3จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ